นี่ วางเมื่อกี้ได้เฉย ปลาช่อง นี่น้องชายน่าสุดยอดเลย ดูนะครับ ตัวอะไรไม่รู้อะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ดู สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาเด็กดอย แล้ววันนี้อาก็จะมาวางเบ็ดนะครับทุกคน มากับน้องชายเช่นเคยนะครับ คือตอนนี้เนี่ย หาเหยื่อมาแล้วนะครับทุกคน ได้เหยื่อแล้วนะครับ ดู โห ทุ่งนา สวยมาก แล้วก็ฝนจะตกด้วยนะทุกคน ดู คือแบบตรงนู้นเนี่ยฝนตกอยู่ แต่มาตัวนี้ยังไม่ถึงนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาวางตัวนี้ลงไปแบบนี้เลยทุกคน ลงไปล่างสุดนะฮะ ปูน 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 โอเค เราไปลุยกันเลย นี่ วางเมื่อกี้ได้เฉย ปลาช่อง นี่น้องชายน่าสุดยอดเลย สู้ <laughs> ก็เท่าเขาอยู่นะครับ เท่าน้องเขาอะ
<laughs>
ดูนะครับ ตัวอะไรไม่รู้อะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ดู เนี่ยตัวอะไรเนี่ย ว้าว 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 เรียบร้อยฮะ ปลาช่อง มาโซ เอ้ย
เรียบร้อย ปลาช่อง สองตัวแล้วนะ ปลาช่อนเนี่ย
ดูเวลาแกะนะครับ <laughs> เวลาแกะมันยากมากอะ คือแบบปลาช่อนเนี่ยนะ กินไปในท้องเลย
นี่คือปลาหมอเจ้า โอ้โห จะคุย เวลาเอามา
ดู ยากมากเลยอะ เนี่ย อยู่เสียอยู่เลย
โอ้ สจีก็เพียหมดเลยเนี่ย โอ้โห สจีก็เพียหมดเลยเนี่ย
นี่คือยี่ อ๋อ ยี่
<laughs>
ดู ดู เบ็ดหลุดเลยทุกคน เบ็ดหลุดเลย เบ็ดมันอยู่ข้างในเนี่ยนะ อาจารย์ดู อาจารย์ก็จะ นิ้วก็จุดละ
Aqlaf kawr taeq nar nawr.
ประมาณ 5 นาทีเนี่ยกว่าจะเอาออกได้อะ ตอนนี้คือฝนตกด้วยนะทุกคน ดู ฝนตกด้วยนะ คือตอนนี้นะครับ ลุ้นอยู่ เบ็ดใส่หมดแล้ว วางหมดแล้ว <laughs> เหยื่อหมด <laughs> นั่นคือเราก็คือวางตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็วางอยู่ตรงนี้แหละ คือปูนะครับทุกคน เวลาเราวางเบ็ดนะ เหยื่อของเรานะครับทุกคน ปูกินหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะปล่อยที่ที่มีเบ็ดไว้ไม่ได้นะครับทุกคน เราจะปล่อยที่ที่อื่นนะครับ ดู
Aqlaf
<laughs>
Shaq
hu aqshaq teu mar nar diqlanr lawq. Ngeur saq. Ngeur.
<laughs>
วันนี้เราเพวะ ใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อ
Paf-aer laer kawv gar puf nae.
ของน้องชายเขา
Paf lar laq. Paf lar ku.
โห ดูนะครับทุกคน วิวดีมากเลยอะ สวยมาก ดู แล้วก็ไปดูกับดักกันเลย
ปลาช่อน เฮ้ย ปลาช่อนว่ะ ได้แล้วทุกคน ปลาช่อน โอ้โห ปลาช่อน นี่แหละเขาเรียกว่าปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อน เอาไปเลย ปลาช่อน วิธีเอาออก เนี่ย ทำอย่างนี้ ได้ ได้ ขอเลย ปลาช่อน ปลาช่อน
มาอยู่
นักของ
แล้วสิ นนเนซู
โอ้ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ทีนี้ที่ได้ปลาอะไรครับ โอ้โห กินหมดเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับทุกคน เราก็จะกลับแล้วนะครับ คือผลงานวันนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับทุกคน ผลงานวันนี้นะครับ ดู สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดตัว ดูนะครับ นี่คือผลงานวันนี้นะครับ นี่คือปลาช่อน ปลาช่อนห้าตัวแล้ว นี่คือปลาอะไรไม่รู้อ่ะ เขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ คือตกปลาทั้งวันนะครับ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าใครดูจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบาย